รายงานผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ประจำปีงบประมาณ 2565 ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวกฤตวรรณ สรรพอาษา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัตนวาปี ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวกฤตวรรณ สรรพอาษา เกิดวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2510 อายุ 55 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัตนวาปี สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดหนองคาย วิทยาฐานะชำนาญการ ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ประกอบด้วยข้อมูล 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มุ่งพัฒนาสถานศึกษาตามนโยบายกศน.ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ ด้วยการร่วมสังเกตและสะท้อนผลการสอน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นิเทศการสอน และส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนทุกระดับ วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ใช้กระบวนการมีส่วนร่วม ประชุม และร่วมออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทในพื้นที่ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับนโยบายของต้นสังกัด โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี พัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมให้จัดทำแผนการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาความรู้ด้วยเทคนิคและวิธีการใหม่ๆ นิเทศกำกับและติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างต่อเนื่อง และจัดประชุมบุคลากรของสถานศึกษาเป็นประจำทุกสัปดาห์เพื่อสะท้อนผลการดำเนินงาน ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ร่วมศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อช่วยเหลือและแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ ซึ่งได้บริหารจัดการสถานศึกษาด้วยการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ จัดประชุมชี้แจงบุคลากร และจัดทำคำสั่งมอบหมายงานตามโครงสร้าง เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ถูกต้อง และตรวจสอบได้ การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน ได้ใช้กรอบการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ต้นสังกัดกำหนดเป็นแนวทางในการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน เช่น กิจกรรมพัฒนาทักษะวิชาการ กิจกรรมลูกเสือและยุวกาชาด กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ร่วมออกแบบกิจกรรมและระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มอบหมายให้คณะครูติดตามผู้เรียน โดยการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ การเยี่ยมบ้าน และให้การช่วยเหลือผู้เรียนอย่างทั่วถึงเป็นรายบุคคล ด้วยระบบช่วยเหลือผู้เรียนแบบเข้าถึงสื่อสารเคาะประตูบ้าน และติดตาม 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ และการใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ใช้แผนพัฒนาการศึกษาและแผนปฏิบัติการเป็นกรอบแนวทางในการส่งเสริมและจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ของหน่วยงาน การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการตามนโยบายของต้นสังกัด และส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาทักษะเพื่อจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เช่น ห้องเรียนออนไลน์ และใช้ช่องทางการสื่อสารออนไลน์ระหว่างครูและผู้เรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่าย ด้วยการใช้กระบวนการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เชื่อมโยงและประสานงานระหว่างผู้เรียน ครูผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา และส่วนราชการในพื้นที่ การจัดระบบการใช้บริการในสถานศึกษา จัดทำข้อตกลงและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกับชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการศึกษา รวมถึง จัดให้มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ แก่ภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยการนำทักษะที่จำเป็นมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งในด้าน การบริหารทั่วไป การบริหารวิชาการ การบริหารบุคลากร และการบริหารงบประมาณ การนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา นำทักษะที่ได้รับจากการพัฒนามาถ่ายทอดแก่บุคลากร ร่วมคิด ร่วมลงมือทำ เพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม เช่น กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในปีงบประมาณ 2565 เรื่องการพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอรัตนวาปี จากสภาพปัญหาของสถานศึกษา พบว่า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ครูมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการศึกษายังไม่เพียงพอ และสถานศึกษายังไม่มีรูปแบบการช่วยเหลือผู้เรียนที่ชัดเจน ทำให้มีผลกระทบถึงคุณภาพของการจัดการศึกษาในภาพรวม จึงมีวิธีการดำเนินงานให้บรรลุตามประเด็นท้าทาย คือดำเนินการส่งเสริมครู ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการจัดการศึกษาให้จัดกิจกรรมคุณภาพผู้เรียน เน้นกิจกรรมพัฒนาทักษะวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์รายวิชาบังคับที่สูงขึ้น ครูได้รับการพัฒนาให้จัดกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ รวมถึงสถานศึกษามีผลการจัดการศึกษาในภาพรวมเพิ่มขึ้นตามลำดับ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ในนามผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับข้อเสนอแนะและคำแนะนำเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารงานและพัฒนาการจัดการศึกษาต่อไป